จนเข้าปีที่2 2นิดๆอ่ะ จูนรู้สึกว่าขายขนมก็ไม่แย่นะ จูนก็เลยตัดสินใจยื่นใบลาออกไปค่ะ ไปทางบริษัท เพราะว่ามันมีเรื่องที่ต้องจัดการเกี่ยวกับประกันสังคมอะไรพวกนี้ด้วย ก็คิดว่าไม่อยากจะให้มันวุ่นวาย เราก็ยื่นใบลาออกไปดีกว่า ตอนที่เขาอนุมัติกลับมาว่าโอเค อนุมัติลาออก จูนกำลังอบขนมอยู่ แล้วก็น้ำตาไหลออกมา โดยที่เราไม่ได้พยายาม แล้วก็ไม่ได้แบบร้องไห้ฟูมฟายแบบนั้น แต่ว่ามันไหลออกมา เป็นเพราะว่าจูนรู้สึก เสียดายว่าเรา อยู่กับมัน เราเทรนมา เราสอบ เราพยายาม แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราไม่ได้ขึ้นบินแม้แต่ไฟล์เดียวเลยอะ มันรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมาเราไม่ได้ ทะลุเป้าหมายของสิ่งนั้นอย่างเงี้ยค่ะ บินสักไฟล์หนึ่งมันก็น่าจะดี แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้บินเลยนะ ในช่วงนั้นเนี่ยก็มีหลายอย่างเกิดขึ้นค่ะ จริงๆหลายสายก็ยังมีการเปิดรับสมัครอยู่ แต่ในความรู้สึกของเรา เรากลัวว่ามันจะต้อง ปิดอีก อะไรอีกอย่างเงี้ย ก็เลยไม่ไปนะคะ ช่วงนั้นจูก็ทำขนมไปเรื่อยๆ แล้วก็มีความรู้สึกหลายอย่าง ตอนนั้นศึกษาธรรมะแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เข้าใจอะไรมากหรอก ในโชคร้ายเนี่ยก็ยังมีโชคดีอยู่ว่าเรายังมีคนที่ปรึกษาได้ บุคคลคนนี้ก็เป็นคนหนึ่งในชีวิตของจูนที่เขาก็ประสบความสำเร็จทางสายอาชีพกฎหมายค่อนข้างสูงนะคะ เป็นคนอารมณ์ดีมาก จูนจำไม่ได้เลยว่าตั้งแต่จูนรู้จักกับเขามา เขาโมโหกี่ครั้ง ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องอะไรรู้ไหม เรื่องที่เขาหงุดหงิดที่สุดน่าจะเป็นเรื่องที่แบบ ข้าวมาเสิร์ฟไม่พร้อมกับกับข้าวอะ หมายถึงว่ามันหิวอะ แล้วเราอยากกินข้าวกับกับข้าวอะ แล้วมันไม่มาพร้อมกัน อันนั้นแหละ แล้วก็เป็นคนที่มีวินัย มีความรับผิดชอบมากๆนะคะ บุคคลคนนี้จูนก็ไปปรึกษาเขา เขาก็ถามว่าตัวคุณอะต้องการอะไร ในชีวิตลองเล่าหน่อย จูนก็เล่าความรู้สึกหลายอย่างค่ะ แล้วก็บอกว่าตัวเองมีความต้องการอะไร อยากได้อะไร อยากให้ชีวิตเป็นแบบไหน แล้วก็มีพูดด้วยว่าหรือไปบวชดี ไม่อยู่ละทางโลก เราจะไปบวชละ เข้าป่าดีกว่า ยังมีอีกคำหนึ่งที่จูนพูดกับเขา นั่นก็คือ อิจฉาคุณจังเลยอะ ที่มีหน้าที่การงานที่ดี ดูมีชีวิตที่มันมั่นคงอะ มัน stable คำตอบที่เขาให้จูนกลับมาก็คือ คุณอะจะมาอิจฉาเขาทำไม หมายถึงว่าจูนอะจะไปอิจฉาเขาทำไม เขาอะทำสิ่งเนี้ย สิ่งที่คุณเห็นว่าอุ้ยประสบความสำเร็จ มีความมั่นคงเนี่ย เขาทำสิ่งนี้มา10กว่าปีแล้ว แล้วเขาก็เคี่ยวกรำตัวเองมาโดยตลอด ฝึกฝนมาโดยตลอด ได้ทำสิ่งนี้ทุกวันมาโดยตลอด กว่าที่เขาจะมามีวันเนี้ย เขาลำบากมากๆ ในการที่จะฝึกฝนตัวเอง เขาก็เลยบอกจูนว่า ถ้าคุณอยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ คุณจะต้องทำงานกับตัวเองให้หนัก ต้องเอา 24 ชั่วโมงของคุณอะเข้าแลก ไม่ว่าคุณอยากได้อะไรต้องการอะไรก็ตาม คุณต้องแลก แล้วเขาก็บอกจูนว่า การบวชจริงๆมันไม่ง่ายหรอกนะ คุณจะต้องมีชีวิตเป็นเดิมพัน คุณจะต้องสละอะไรหลายอย่างมากๆ เพราะฉะนั้นยังไม่ต้องคิดถึงการบวช คุณอะเป็นคนธรรมดาที่รู้หน้าที่รับผิดชอบหน้าที่ของตัวเอง พยายามคิดดี ทำดีก็พอ จูนควรที่จะต้องตั้งเป้าอะไรสักอย่าง เพื่อที่เราจะต้องมีทางเดินกำหนดทางว่า โอเค ในปีนี้เราจะต้องไปถึงเป้านี้ให้ได้ คิดว่าจูนเชื่อไหม เชื่อดิ <laughs> ถ้าไม่เชื่อจูนจะหายไป2ปีได้ไง <laughs> จูนก็หายไปอะค่ะ หายไปตอนนั้นเราก็ตั้งเป้าแล้วว่า เราจบนิติศาสตร์ อย่างแรกเราต้องมีใบอนุญาตว่าความ ไม่งั้น 4 ปีของเราเนี่ยมันสูญเปล่า เขาก็บอกว่านี่แหละคือเงื่อนไขของชีวิตคุณ มันไม่ใช่ว่าตอนนี้คุณอยากจะทำในสิ่งที่อยากทำอย่างเดียว แต่ว่าเงื่อนไขในชีวิตคุณตอนนี้คือมีเส้นทางนี้ที่คุณสามารถเดินไปได้ ลองเดินไปก่อน แล้วมันก็จะไม่เสียหายกับคนรอบข้างเยอะ เพราะว่าในระหว่างทางที่เราเดินมันต้องมีค่านู่นค่านี่ แล้วคนที่ support เรา แม้ว่าเขาจะมีแรง support แต่ว่าเราก็รู้สึกเกรงใจเขาเนาะ นี่แหละคือสิ่งที่คุณจะต้องไปให้ถึง นี่คือเป้าแรก เราก็ตั้งเป้าเลยค่ะ